สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี FC บ่าวแม็คครับ พามายามกับ หนูครับ ใส่หนูไว้นะครับ นี่ครับไม้ สระครับ สระที่เราเคยใส่นะครับเนาะ กระทิ้งไว้โดนแล้วนะครับ ต้องมาใส่เบิ่งนะครับ โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวไป ลุ้นกันครับว่าสิมีแต้มบ่นะครับเนาะ ไปครับ ไปครับพี่น้อง ไปเบิ่งหลังแรกกันครับ สิมีโตบ่ คลิปนี้มีบ่มีโตก็สิลงให้พี่น้องเบิ่งเลยครับเด้อ เพราะว่า เป็นหยังคืออยากให้ลงครับ เป็นหยังคือลงครับ นี่ครับ มันมีโขยแบบนี้ครับนี่ แต่มันสิมีโตบ่ส่ำนั้นล่ะครับ โอ้ เดี๋ยวเบิ่งครับพี่น้อง นั่งกินข้าว ขี่ แต่บ่ถืกโตครับ โอเคครับพี่น้อง ไปดูหลังต่อไปครับ นี่น่ะ กินนั่งขี่ไปแต่กับบ่ลันครับพี่น้องนี่ เบิ่ง เบิ่งทีละ นี่ วาย เป็นหยังน้อ ไปเบิ่งหลังนี้กันครับ อีกหลังหนึ่ง ใส่ไว้อยู่นี่แปดหลังครับพี่น้อง ซื้อได้ละบาทนี่ โอ้ ไม่มีใคร นี่ครับ เคี่ยกินครับ ผมใส่เหยื่อไว้ตรงกลางนี่ครับ ดึงไปกินแต่ว่าบ่ลัน หนูน้อยบ่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับพี่น้อง มันมีฮอยขุดฮอยหยังใหม่ๆอยู่ เนี่ย เบิ่ง ดินแดงๆใหม่ๆเลยครับ นี่แหละครับพี่น้อง เป็นหยังคือว่าคันบ่มีตัวก็สิอยากลงคลิปนี้ให้เบิ่งครับ พี่น้องซอยตัดสินใจเลยครับนี่ เบิ่งฮูใหม่ๆเลยครับ เนี่ยครับ มาเบิ่งหลังนี้ครับ โอ้ เบิ่ง เคี่ยกินเบิดเลย แต่ว่าบ่ลั่นครับ นี่ครับพี่น้องนี่ เบิ่งนี่ฮู พุ่น มันบ่มีตัวถืกกับเหล็กเลยครับพี่น้อง มันเป็นจั่งใดเนาะ มาเบิ่งหลังนี้ครับพี่น้อง โอ้ คือกันครับ เคลียร์กินข้าวเบิดแต่โบราณ ไปเบื้องหลังสุดท้ายครับ โอ้มีแต้มครับพี่น้อง มีแต้มครับ นี่ครับพี่น้อง เอาแต้มงามๆเลยครับ หนึ่งแต้มครับ โอ้ยอย่างหน่อยก็มีแต้มครับพี่น้อง ติดตามครับผม <laughs> อย่างหน่อยก็บ่เหี่ยวแล้วครับ ไปเบื้องหลังสุดท้ายครับพี่น้อง สิมีตัวไหม แล้วเบิ่งครับขี้ให้กินเขาอู้ผมใส่ เหยื่อไว้เต็มนี่เลยครับเหยื่ออ้อย ไว้เต็มไว้โตโค้งๆเลย เขี่ยกินกระจุยเลยน่าสิแม่นหนูน้อยแท้ๆนะครับพี่น้อง โอเคพี่น้อง ขอเก็บก่อนครับ โอเคครับพี่น้อง สำหรับ คลิปนี้ครับมีอยู่แต้มหนึ่งครับ เนาะ ก็ น่าสิเบิดเดียวแหล้วครับเนาะเบิ่งจากลักษณะแล้วเนาะครับ คันมีก็สิถืออยู่ดอกครับเนาะ โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ละกันครับเนาะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้กันนำนะครับเนาะ กะเบิ่งเอาครับพี่น้อง โขย ไม่ใหม่แต่ว่าบ่ถือหนู หรือว่ามันเหลือแต่หนูน้อยคือจังไดคือแบบใดเนาะ ก็บ่จักคือกันนะครับเดี๋ยวสิลองเอา เขาไปหยอดทิ้งไว้เล่นเบิ่งนะครับ ถ้ามันมีห้อยกินเขากะ น่าสิเหลือ แต่ว่าอาจสิ จังไรก็บ่จักถึงบ่ถือกลับเนาะ โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวแม็คกันด้วยครับเด้อเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ